สวยจังเลยนะคะ
อืม แฟนของผม
เปิดเทอมปีที่แล้ว
น่ารักมากเลยล่ะ
สวยเหมือนกันเลยนะคะ
แต่ว่าบางครั้งก็ ไม่น่ารักเอาซะเลยนะ
คุณอิซึมิ
ฮะ
ให้ตายเถอะอย่าทำให้ฉันต้องลำบากมากนะสิ
ทำให้เป็นห่วงอีกแล้วสิน่าอายจริงๆเลย
อิซุมิขากลับวันนี้แวะไหนกันดีหรือเปล่า
นี่เป็นโอกาสแล้วนะมิจัง
ชิกิโมริสู้เขาล่ะสู้เขา
ใครเชียร์อยู่นะคะรุ่นพี่คามิยะ
ขอบคุณนะ
คุณอิซุมิน่ะ แค่อยู่เคียงข้างฉันตลอดไปก็พอแล้ว
รักนะครับ
เฮ้ยพูดตอนนี้เนี่ยนะ ทำได้แล้วค่ะ
น่ารักชะมัดเลย ทำไมหล่อจังอะ
ก็แฟนนายไม่ใช่หรือไง
ข้าวไหมปลามันจริงๆ
ผมเองก็ จะปกป้องคุณชิกิโมริเหมือนกัน
งั้น จะซ่อนตรงนี้ดีไหมนะ
ผมเอง ก็
ล้อ เล่น
คุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ
ฉันหยอกเล่นนะคะ
อืม